สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เราได้นำ พระ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกนกนะครับองค์นี้จะออกเป็นวรรณะสีดำ นะครับ ซึ่ง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็นพระกำแพงเพชรนะครับ สร้างในสมัย พระธรรมราชาธิไทยนะครับใน พุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับก็ หกเจ็ดร้อยปีนะครับก่อนนะครับเป็นพระ ที่เก่าแก่ นะเป็นชุดหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่ มีมูลค่าสูงนะครับนะฮะ สำหรับ พระซุ้มกอ ก็จะมีด้วยกัน สี่พิมพ์นะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่มีกนก พิมพ์ใหญ่ไม่มีกนก พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่ เล็กที่สุดนะครับ มาดูพุทธลักษณะแล้วก็ ตำหนินะครับขององค์พระว่าเป็นยังไงนะครับ มาดู ผิวขององค์พระนะครับก็จะปรากฏ คราบความเก่านะครับก็จะมี แป้งหรือปูนขาวนะครับที่ ที่ยังปรากฏหลงเหลืออยู่นะครับ ที่ คนในสมัยนั้นใช้ ใช้โรย เข้าไปในกรุนะครับเพื่อเพื่อ ปูนขาวเนี่ยอันเนี้ยเพื่อ รักษา รักษาองค์พระนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ แมลงมากัดแทะ ทำหรือทำลาย องค์พระได้นะครับ แล้วก็ จะสังเกตเห็นเป็น เป็นเป็นคราบ ลักษณะเป็นยางไม้นะครับที่ใช้เคลือบ องค์พระผิวอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ก็ ก็จะ เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ดูด้านด้านขอบข้างก็จะเป็น เป็นหลุมเป็นร่อง เป็นธรรมชาตินะครับเกิดจาก การ ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีนะครับก็ ก็จะมีลักษณะ ที่เก่านะครับด้านด้านหลังนะครับก็จะเป็น เป็นหลังกระดานนะครับ บางองค์ก็จะเป็นเส้นไม้กระดานเลยนะแต่ องค์นี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น เป็นลายกระดานแล้วก็เป็นร่องหลุมไปทั่ว ด้านหลังขององค์พระนะครับก็ ก็จะเป็นลวดลวดลวดลายที่ ที่เป็นเอกลักษณ์ขององค์นี้เลยนะครับก็ ถือว่า สวยงามแล้วก็ สมบูรณ์อีกองค์หนึ่งของวงการเลยนะครับ ก็จะเห็นคราบ นี่ ปูนขาวนะครับ หลงเหลืออยู่นะครับตามซอกลึกๆนะครับถ้าส่องกล้องลงไปก็จะเห็นเป็นเส้น เหมือนลักษณะ เป็นเป็นเส้นๆเหมือน เขาเข้าใจว่าเข้าใจว่าเป็นบล็อกไม้นะครับเพราะว่า จะเห็นเป็นรอยเส้น ด้านด้านด้านบริเวณด้านหน้านะครับก็จะเห็นเป็นเส้น ร่อง เป็นทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อันนี้ผมก็ส่วนตัวนะครับก็สันนิษฐานนะครับว่าว่าอาจจะ แกะมาจากบล็อกไม้นะครับ ก็ดูดู ดูพุทธลักษณะนะครับก็จะเป็นการนั่งสมาธินะครับบน บนฐานบนฐานเขียงนะครับก็ ก็จะมี พุทธลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ นะครับ ตรง <coughs> ตรงหน้าแข้งก็จะมีคล้ายๆเป็นเป็นกำไลนะครับว่าทั้งเป็นข้อเท้านะตรงตรงข้อเท้าก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นกำไล นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ